ท่านอาจารย์จิรพันธ์พิมพันธ์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยากระผมว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุลนายกเทศมนตรีประจำปีพุทธศักราช 2557 ปีที่ 17 เป็นโอกาสมหามงคลที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเฉลิมพระชนมพรรษา ภาคเอกชน เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา และประสบนิกรชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกหมู่เหล่า ได้
ศรีอยุธยา คณะเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลตรงนี้ ในโอกาสอันดีที่ทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมเฉลิมเพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่ประชาชน เพื่อสนองพระราชปะ และการรู้รักสามัคคี รู้คือการที่เราจะลงมือที่การแก้ปัญหา รักคือความรัก เมื่อเรามีเทคโนโลยีที่เหมาะสมดำเนินการได้อย่างประหยัดและใช้
ส่วนนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไปร่วมเป็นเกียรติในพิธีรับบริจาคโลหิตด้วยนะครับท่านพิมพันธ์นะครับลูกชายสมทรงสัพโกศลกุลเรียกหานะครับ3ครับ บริจาคเพลงมหาฤกษ์เป็นสิริมงคลของการเปิดโรงทาน จบเพลงมหาฤกษ์แล้วท่านสืบศักดิ์อิวิจารณ์นะครับตลอดจนนะครับพลตำรวจเอกสุนทรสายขวัญพลนะครับพลโทอิศักดิ์สุประเสริฐ นะครับตลอดจนพลตรีสุชาติวงศ์มาศทีมงานนะครับทำมันกำลังไปชมนะครับไปชมแล้วก็ชิม นะครับแต่งานนี้ไม่มีช็อป นะครับงานนี้ฟรีโรงทานฟรีนะครับชมชิมช็อป
ทานกลับมาเป็นยาพิษให้กับประสบนิกรได้รับประทานกันนะครับ
ผัดต่อใช่ไหม กระทะนี้ มาผัดก๋วยเตี๋ยวกันหมดเลย
นะครับสื่อมวลชนนะครับ รอนะครับภายใน ห้องประชุมของเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาขอบคุณนะครับที่เปิดให้กับท่านผู้เกียรติทุกท่านได้ทราบอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้เรียนเชิญนะครับคุณจรัสนภาเกียรติวิจารณ์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถวายเป็นพระราชกุศลต่อประธานในพิธีนะครับครับช่วงนี้ กราบเรียนเชิญนะครับพลตรีอดิศรโพลบท่านผู้บังคับการจังหวัดตากเป็นประธานนะครับ เปิดกลวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสระบุรีกำลังลงนามถวายพระพร ครับเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
เรียนผู้บังคับการจังหวัดทหารบก เปี่ยมด้วยพระบารมีแห่งเมตตาและบริสุทธิ์ด้วยพระกรุณาธิคุณ และประชาชนชาวไทย ทั่วราชอย่างเปี่ยมล้น และร่วมใจในวโรกาสนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรากาชาดจังหวัดพระนคร
วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่จะมีความสำคัญนะครับ เป็นวันครับภาคประชาชนใน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหารแบ่งกับของน้อง น้องไม่เต็มน้องเป็นลม
ท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสระบุรีนะครับสมาโลหิตนะครับถวายเป็นพระราชกุศล หัวนะครับ สิ่งใดตั้งใจนะครับของบริจาคโลหิตในครั้งนี้ พลิกแผ่นดินพลิก
มุมเนี้ยยอดแต่มุมนู้นไม่ได้ background ดีครับ background รูปดีครับ
วันนี้นะครับ